โอ้ยภาพสโลมีป่ะครับภาพสโล ภาพสโลเก็บภาพเอาไว้นะครับภาพสโล นะครับมีนะครับมีโอ้ถ่ายรูปทันพอดีนะครับโอ้ยหันหลังมาได้หันหลังมาแม่บังละโอ้หันหลังโอ้พยกมาหาว่าแล้วว่าหายาดมอยู่นะเตรียมความพร้อม ผมพยายามครับรถ169เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วนะครับ พยายาม safety เจ้าของเอาไว้ด้วยตอนแรกอีกยกหนึ่งตอนแรก ช่วงนี้ นอนล้างได้บอลนะครับนอนล้างได้บอล
สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะฝาก กดใจด้วยนะคะ
นอนล้างนำไป 2-1 นะครับ ก็พักยกนะครับมาปรึกษาหารือกันนะครับในการแก้เกม อ้าวพ่อพี่น้องอยากเห็นน้องท็อปนรากรเตะบอล ขอเสียงกันเด้อ เอาดังๆดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเสียงเอ็นตะกี้ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เปลี่ยนชุดนะครับกำลังเปลี่ยนชุดแล้วกำลังเปลี่ยนชุดนะครับ ครับสำหรับ ในวันนี้นะครับทางคณะกรรมการสถานศึกษา นะครับแล้วก็ คณะครูนะครับแล้วก็พ่อแม่น้องบ้านอลังนะครับก็ขอขอบพระคุณ นะครับโรงทานขนมจาก FC นะครับน้องต้าวหยองนะครับแล้วก็แก๊ง โคราชนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ นะครับก็ขอให้ ทีมงานนะครับ FC น้องต้าวหยองแล้วก็แก๊งโคราชนะครับมีความสุขความเจริญ คิดมุ่งไหว มุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับคิดเงินก็ขอให้ได้เงินนะครับคิดทองก็ขอให้ได้ทองให้เงินไหลกองทองไหลมาดังแม่น้ำคงคาไหลมาไม่ขาดสายนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกนี้นะครับจงดลบันดาล ประทานพรนะครับให้ คณะโรงทานขนมจาก FC ต้าวหยองแกงโคราชนะครับมีแต่สุขภาพนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอให้มีเงินไหลกองทองไหลมานะครับดังน้ำ แม่น้ำคงคาไหลมาไม่ขาดสายนะครับก็ขออนุโมทนาบุญ นะครับแก๊ง FC ต้าวหยองนะครับแก๊งโคราชไว้ณโอกาสนี้นะครับ
น้องท็อปไม่ได้ลงค่ะ นี่ค่ะพระเอก
ครับก็ครึ่งแรกนะครับครึ่งแรก
นี่ค่ะพระเอกเห็นไหมคะ
โนนลังนะครับนำ ระเบียบวาทศิลป์ไป2-1นะครับก็ปรึกษาหารือนะครับปรึกษาหารือว่าจะแก้เกม กันอย่างไรนะครับถ้าเสมอ นะครับจะเป็น
เพิ่งแข่งครึ่งแรกค่ะ
เตะจุดโทษทันที นะครับมาแจ้งนักกีฬาให้ทราบนะครับ คู่ที่สี่นะครับ
ต่อไปเป็นแข่งครึ่งหลังนะคะ
คู่ที่สี่ระหว่างวังลงน้อยกับน้องไม่ตายนะครับก็ให้เตรียมความพร้อม
โดนนำอยู่ 2-1 ค่ะ
นะครับเอาไว้นะครับช่วงนี้ก็ พักผ่อนนะครับพักผ่อนไปก่อนนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับคณะผ้าป่านะครับทุกท่านนะครับทุกสายนะครับที่นำผ้าป่าสามัคคีนะครับมามอบ มาถวายให้กับโรงเรียนในครั้งนี้นะครับเพื่อ เป็นการก่อสร้างนะครับก่อสร้างซ่อมแซมนะครับ
มีแค่น้องอัพกับน้องเต้าค่ะ
สิ่งที่ยังขาดอีกหลายอย่างนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านอลังก็เป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับเด็กๆนักเรียนก็น่ารักนะครับน่ารักทุกคนนะครับคณะครูก็มีแต่นิสัยดีๆนะครับดังนั้นก็ควร ที่จะส่งเสริมนะครับให้โรงเรียนบ้านอลังนะครับเจริญเจริญ ยิ่งๆกันไปนะครับนักเรียนก็จะได้ เรียนในสถานที่ ดีๆนะครับ ดังนั้นก็ควรส่งเสริมนะครับดังนั้น พ่อพี่น้องท่านใดที่จะมาร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญ
คุณแอร์อย่ามาป่วนนะคะ
นะครับขอเรียนเชิญที่เต็นท์ประลัมพิธีนะครับคณะกรรมการก็รอจิตศรัทธานะครับรอบริการพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับที่เต็นท์ ประลัมพิธีก็ขอเรียนเชิญได้นะครับก็ในการทำบุญนะครับไม่กำหนดราคานะครับก็แล้วแต่กำลัง ศรัทธานะครับของพ่อแม่น้องนะครับ5 บาท10 บาทนะครับแล้วแต่กำลังนะครับ มีน้อยก็ทำน้อยนะครับมีมากก็ทำมากนะครับทำด้วยใจ อันบริสุทธิ์นะครับได้บุญได้กุศลกันทั้งนั้นนะครับ
น้องเจ๋งเป้งยังไม่เห็นลงนะคะ
เอากรรมการลงสนามมาแล้วเป่าผมได้ยินเสียงนกหวีดเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับทีมนนลัง
ครูคะลูกละ10 บาทมันน้อยไปค่ะขอลูกละพันได้ไหม
นะครับกับทีมระเบียบวาทศิลป์ นะครับนำโดย น้องต้าวหยองนะครับก็ เดินทางมาจากออสเตรเลียใหม่ๆเดินทางมาโดยตรงนะครับมาเตะบอลโดยตรงเลยนะครับนำทีมนะครับหัวหน้าทีม ลงสนามได้นะครับรถ1669พร้อมนะครับพร้อมเครื่องหลังแดดออกแล้วนะครับช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแดดเริ่มมาแล้วนะครับ ท่านใดมียาดม
สวัสดีแม่จูนด้วยนะคะ
เตรียมพร้อมเอาไว้นะครับมียาดมก็เตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ ช่วงครึ่งหลังนะครับ ระเบียบวาทศิลป์จะบุกจากทิศใต้ไปทิศเหนือนะครับ ส่วนโนนลางก็จะบุกจากทิศใต้นะครับมาทิศเหนือนะครับ โอ้ยข่าวออกหน่อยนะโอ้ยคือพวกประคองเราเนี่ย
ระเบียบมีสองคนนี้ค่ะ น้องอัพกับน้องเต้า
ระเบียบวาทศิลป์จะได้เปิดบอลนะครับยิงนะครับไม่ผ่านนะครับโอ้ระเบียบวาทศิลป์แข็งแข็งเกือบ
2-0แล้วเธอ
ช่วงนี้ โนลัง
2-1เหรอ
เป็นโนลังนะครับเป็นโนลัง
งานทำบุญบ้านพี่นารานะคะบ้านพี่ท็อปค่ะ
จะได้ส่งบอล นะครับจะได้ส่งบอลอาโยนเข้ามาโนลัง เลี้ยงเข้ามานะครับเลี้ยงเข้ามา ส่งให้เพื่อนนะครับส่งให้เพื่อนนี่เอา โนลังได้บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับเลี้ยงเข้ามานะครับ โนลังก็จะทำประตูที่3นะครับ ส่วนระเบียบวาทศิลป์ก็จะทำประตูที่เสมอนะครับใครจะได้ประตูก่อนโนลังเอี้ยงยิงเข้าป่าอีกแล้วโอ้ยนี่ต้องไปฉีดยาไว้แล้วมั้งมันค่อย แล้ว แข็งแรงแข็งแรง
เจนนี่มาอัดฉีดน้องแล้ว
ระเบียบวาทศิลป์ที่จะได้โยนจากหน้าประตูนะครับเอาเรียกวาทศิลป์ส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โนลังได้บอลอีกครั้งหนึ่งโนลังส่งให้เพื่อนนะครับจะทำประตูได้หรือเปล่าครับยิงเข้ามา ไม่ผ่านนะครับโอ้วัดหนึ่งโอ้ยวัดสงสารไอ้วัดตัว <laughs> ระเบียบวาทศิลป์จะได้โยนจาก หน้าประตูนะครับ เราเบียบวาทศิลป์ ส่งมาทางซ้ายนะครับ มาเลี้ยงเข้ามาส่งให้เพื่อนนะครับระเบียบวาทศิลป์เลี้ยงเข้ามาโยนให้เพื่อนครับพลาดฟาดไปเอาแล้วครับต้าวหยองได้หรือเปล่า เอาต้าวหยองเลี้ยงเข้ามา เอาน้องต้าวหยองเลี้ยงเข้ามายิงนะครับ โอ้ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านโนลังสกัดออกมาได้นะครับไปอีกระเบียบวาทศิลป์ได้บอลอีกครั้งนึงเอาล้อส่งเข้ามา โนลังสกัดออกมาได้นะครับ โนลังจะได้ทุ่มนะครับโนลังจะได้ทุ่มนะทุ่มเข้ามาว่าระเบียบวาทศิลป์สกัดออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็โนลังจะได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ทุ่มผิดนะครับต้องแขนตึงนะครับ อ้าวต้าวหยองเร็วเร็วต้าวหยองเร็ว โอ้ยในปล่อยให้เราเลี้ยงยิงในกระบอกเว้ย โนลังสกัดออกมาอีกระเบียบวาทศิลป์ได้ของบอลอีกครั้งหนึ่งครับส่งให้เพื่อนนะครับพลาดนะครับพลาด อ้าวโนลัง มาอีกแล้วมาอีกแล้วยิงเข้าไปเข้าไปอีกแล้วนะครับ ก็ โนลังนะครับโนลังจะได้เตะมุมนะครับ ช่วงนี้โนลังนะครับโนลังก็จะได้เตะมุมนะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านะครับรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งโยนเข้ามานะครับ ระเบียบวาทศิลป์สกัดออกมาได้นะครับ โนลังได้บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับส่งให้เพื่อน นะครับอ้าวจะยิงนะครับ ยิงอีกครั้งหนึ่งเป็น3-1นะครับเป็นกำลังใจให้กับระเบียบวาทศิลป์นะครับ สู้ๆนะครับระเบียบวาทศิลป์ถ้าเมื่อยก็ยกมือนะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแทนอีก นักกีฬามีเปลี่ยนนะครับถ้าเมื่อยก็ออกมาเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยน ปาบูเตรียมพร้อมปาบู เตรียมพร้อม ยิงเลยบึ๊บโอ้ยจะปล่อยให้เข้าเลยครับปล่อยเนาะบักหาเอ้ย มานอนล้างได้นอนล้างได้บอลนะครับนอนล้างได้บอล วัฒนระเบียบวาทศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ได้บอลเอ้าอย่างนี้เข้าประตูตัวเองโอ้ ผมก็นึกว่าแกจะส่งนะครับแกจะยิงนะครับนะ อ้าวนอนล้างได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับบอลอ้าว ระเบียบวาทศิลป์ได้บอลนะครับเลี้ยงเข้ามาส่งให้เพื่อนนะครับส่งให้เพื่อนโยนส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งอ้าวระเบียบวาทศิลป์ได้บอลอีกครั้งหนึ่งเลี้ยงส่งให้เพื่อนอ้าวได้บอลอีกแล้วส่งให้ต้าวหยอง ได้ บอกเข่าบอกเข่า โอ้ยเสียดายเด้ จะเข้ฟาดหางนะครับจระเข้ฟาดหางเมื่อกี้ ท่าใหม่ท่าใหม่นักฟุตบอลจำเอาไว้นะครับนักฟุตบอลจระเข้อ้าวต้าวหยองได้บอลอีกครั้งหนึ่งยิง เฮ้ย แหมเข้าป่าเหมือนเดิม เข้าป่าสองลูกเลยเด้อต้าวหยอง โนนลางได้โยนจากหน้าประตูนะครับอ้าวโนนลางได้บอล ระเบียบวาทะศิลป์สกัดออกมานะครับเป็น โนนลางได้ทุ่มนะครับปึ๊บ โนนลาง โยนเข้ากลางยิงส่งให้เพื่อนนะครับเอ้าต้าวหยองเป็นลมนะมั้งเตรียมยาลมนะ ปึ๊บไม่ผ่านนะครับ โนนลาง อ่อนเฮ้ยมึงมันมารับรางวัลกับกูด้วยอ่อนเด้อ ตอนจบแล้วอ่ะ ช่วงนี้โอ้ยว่าจะยิงประตูจะของ โอ้ตกใจเบิร์ดตะกี้เนี่ย โอ้อะไรแบบว่าจะเสียงโยนนะครับเอ้าได้บ่เนาะปล่อยเราปล่อยเราโอ้ย บ้านไหนเนาะบักเชียร์เขียวไอ้กี้เนี่ยเจ้าเนาะโอ้ยเราได้บ่สาวแก โนนลางโยนนะครับระเบียบวาทะศิลป์สกัดออกมาได้ระเบียบวาทะศิลป์โยนให้เพื่อนนะครับเอา ลุกโยนบอลทัน โนนลางนะครับโนนลางจะได้ทุ่มนะครับ ทุ่มเข้ามานะครับให้เพื่อนนะครับ เราเอาแชมป์เอาเฮ้ยเฮ้ย ไม่เข้านะครับ เอาละ3-1เอาละไอ้แชมป์เลย ปล่อยให้ระเบียบวาทะศิลป์ยิงนะ ช่วงนี้ ระเบียบวาทะศิลป์จะได้โยนออกจากมาหน้าประตูนะครับ โยนไปอีกแล้วนะครับ อ้าวต้าวหยองเอา อ้าวโนลังสกัดแล้วก็ได้บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับอ้าวโนลังเลี้ยงเข้ามานะครับ มันบ้านไหนเนาะบักนี่มันไม่เคยเห็นหน้าจักที แจ้งฟาวได้บ่ระเบียบวาทะศิลป์มาช่วงด้วยพวกเนี้ยเชียร์เคียวหรือไม่เคยเห็นหน้าทีนะ
ฟุตบอล7คนค่ะแม่
โนลัง เรียกที่จะ ยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้ไม่ผ่านครับ ผ่านครับผ่านเข้า เหนื่อยก็เปลี่ยนได้นะครับเหนื่อยก็เปลี่ยนได้นะครับ ครับ โอ้เข่าซา
เตะทั้งหมด 3 คู่ 6ทีมค่ะ
แล้วแพ้หน้าโอ้บักขุนตังมาลูกไผ่วะคือรอครับใช่ไหม มึงจะยิ้มไหลนะนั่นหน่อย อย่าไปยิ้มหลาย เอ้า โอ้วาทศิลป์เราสกัดออกมาได้นะครับ มาอีกแล้วครับต้าวหยอง เอา เลี้ยงเข้ามานะครับ เลี้ยงเข้ามาเอาจะได้ประตูหรือเปล่าจะได้ประตูหรือเปล่าโยนเข้ามา ไม่ผ่านนะครับโยนออกข้างไปนะครับ ตัวช่วงนี้โนรังได้โยนออกจากว่าเรียกหน้าประตูนะครับโนรังได้บอลอยู่นะครับ บอลระเบียบบริษัทก็พยายามนะครับพยายามจะทำประตูเพิ่มนะครับเพื่อไม่น้อยหน้าไม่อายโนรังนะครับ โนรังได้บอลนะครับ
ครูอาจิตประตูฝ่ายตรงข้ามเหรอคะ
ยิง ปึ๊บบักแคบมึงยังยิงนะมึงพอแล้ว โนรังพอแล้วนะครับให้ระเบียบวาทศิลป์ยิงบ้างนะครับ เพื่อเขาจะบันทึกวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานว่าใครยิงบ้าง ช่วงนี้โนรังได้ เตะออกมาจากข้างนะครับอ้าวปึ๊บ ปึ๊บ ระเบียบวาทศิลป์เอามึงไปคนเดียวแล้วตังเอายิงเขาว่ะยิงเข้ามาตังก็พอแล้วเย้ มาเอาตังกับพ่อมาตังกับพ่อ โอ้ลูกไปว่าคือหลอกเหรอ โอ้ ดีดีดีเยี่ยมเยี่ยมนะครับ เอาครับระเบียบวาทศิลป์เป็น2-3หมดเวลา นะครับเอาเป็นว่าโนรังชนะ ระเบียบวาทศิลป์นะครับ3-2เอานักกีฬามารับรางวัลกับ แม่ลูกมาทุกคนนะโนนหังกันมาด้วย มึงมาโง่แท้ลูกโอ้ยมาเอาตังมาแจกตังนะ เดี๋ยวโนนหังมาด้วย มึงมาอีกโอ้ยหน้าโง่แท้เขาเลยนะโอ้ยว่ะโอ้ย โอ้ยมันหลอกคือไผ่ไผ่ โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับจากพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับ ครับก็ผลปรากฏว่านะครับโนนลังชนะ ระเบียบวาทะศิลป์ไป3-2นะครับต่อไป เปลี่ยนคู่ที่4นะครับระหว่างวังโลงน้อยกับหนองไปตาย นะครับถ้าพร้อมแล้วก็